การสร้างความสุขในวัยทอง วัยทองหรือวัยสูงอายุ เป็นช่วงเวลาที่ชีวิตเปลี่ยนแปลง ทั้งในด้านร่างกาย จิตใจ และสังคม หลายคนอาจรู้สึกว่า เวลาผ่านไปเร็ว และกังวลเกี่ยวกับสิ่งที่สูญเสียไป แต่ในทางกลับกัน วัยนี้สามารถเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความสุข และความหมายได้ หากเรารู้จักปรับตัว และดูแลตัวเองในมิติที่ครบถ้วน 1. ดูแลสุขภาพกายให้แข็งแรง การมีสุขภาพกายที่ดีเป็นพื้นฐานสำคัญของความสุข การออกกำลังกาย เลือกกิจกรรมที่เหมาะสมเช่น เดินเล่น โยคะ หรือรำไทเก๊ก โภชนาการที่เหมาะสม เน้นอาหารที่มีประโยชน์เช่น ผัก ผลไม้ ธัญพืช และลดอาหารที่มีน้ำตาลหรือไขมันสูง การตรวจสุขภาพ เข้ารับการตรวจสุขภาพประจำปี เพื่อป้องกันและรักษาโรคตั้งแต่เนิ่นๆ 2. ดูแลจิตใจและอารมณ์ การฝึกสมาธิหรือโยคะ ช่วยลดความเครียด และเพิ่มสมาธิ การมองโลกในแง่ดี ฝึกขอบคุณสิ่งเล็กๆรอบตัว และมองหาความสุขในสิ่งง่ายๆ การพูดคุยระบายความรู้สึก หากมีความทุกข์ การได้พูดคุยกับคนที่ไว้ใจช่วยลดความกังวล 3. สร้างความสัมพันธ์ที่มีความหมาย การใช้เวลารวมกับครอบครัว สื่อสาร และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างรุ่น การเข้าสังคม เข้าร่วมชมรมหรือกิจกรรมที่สนใจเช่น การเรียนรู้สิ่งใหม่ หรือกิจกรรมจิตอาสา การเลี้ยงดูจิตใจผู้อื่น การให้กำลังใจ หรือช่วยเหลือผู้อื่น ช่วยเพิ่มความสุขของเราเอง 4. การค้นหาความหมายในชีวิต วัยนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับการค้นหาความหมายของชีวิต การทำในสิ่งที่รักเช่น งานอดิเรก การอ่านหนังสือ การทำสวน การตั้งเป้าหมายเล็กๆ เช่น การเรียนรู้สิ่งใหม่ หรือการพัฒนาตัวเองในด้านที่สนใจ การมองย้อนถึงสิ่งที่ทำสำเร็จ ชื่นชมตัวเองในความพยายามที่ผ่านมา 5. การดูแลจิตวิญญาณ การปฏิบัติธรรมเช่น การสวดมนต์ ทำสมาธิ หรือการเข้าวัด การให้อภัยตัวเองและผู้อื่น ลดความรู้สึกผิด หรือความขุ่นเคืองในใจ การเชื่อมโยงกับธรรมชาติ ใช้เวลาในสวน เดินเล่นริมทะเล หรือภูเขา 6. ความสุขที่มาจากภายใน สิ่งสำคัญที่สุดคือการค้นหาความสุขจากตัวเอง การยอมรับตนเอง เข้าใจและยอมรับความเปลี่ยนแปลงของร่างกายและจิตใจ การมองคุณค่าในตัวเอง รู้ว่าชีวิตที่ผ่านมาเต็มไปด้วยความหมาย และยังมีสิ่งที่เราสามารถมอบให้โลกได้ บทสรุป วัยทองไม่ใช่วัยแห่งการสิ้นสุด แต่เป็นวัยที่เริ่มต้นใหม่ในอีกแง่มุมหนึ่งของชีวิต การมองโลกในแง่บวก การดูแลสุขภาพกายและใจ รวมถึงการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี จะช่วยให้วัยนี้เต็มไปด้วยความสุขและความหมายในทุกๆวัน